สวัสดีครับ เมื่อ 2,500 กว่าปีก่อนพุทธกาลครานั้นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้เสวยพระชาติเป็นพระเวสสันดรได้บำเพ็ญบารมีขั้นสูงสุดยากยิ่งกว่าผู้ใดจะปฏิบัติได้ มหาเวสสันดรชาดกเป็นเรื่องสูงส่งแสดงให้เห็นถึงการเสียสละประโยชน์สุขส่วนตนเพื่อส่วนรวมของพระเวสสันดรเพื่อเป็นหนทางไปสู่พระโพธิญาณ หลังจากบรรลุพระโพธิญาณแล้วก็หาใช้ประโยชน์สุขเฉพาะตนไม่แต่ยังสามารถนำไปสั่งสอนให้เกิดประโยชน์สุขแก่ชาวโลกได้อีกด้วย พระเวสสันดรทรงเป็นพระราชโอรสของพระเจ้าสัญชัยกับพระนางผุสดี พระองค์ได้อภิเษกสมรสกับพระนางมัทรีมีบุตรถึงสองคนคือชาลีและกันหา เมื่อพระองค์ได้ขึ้นครองราชสมบัติแทนพระเจ้าสัญชัยแล้วก็ทรงมอบช้างปัจจยนาคให้กับกษัตริย์เมืองกลิงคราชไป ทำให้เหล่าบรรดาราษฎรเกิดความไม่พอใจ พระเจ้าสัญชัยจึงจำใจเนรเทศพระเวสสันดร พระนางมาสีชาลีและกันหาไปยังป่าหิมพานต์ณหมู่บ้านทุลวินทาชายแดนเมืองกลิงค่ะพรานเฒ่าขอทานอยู่ผู้หนึ่งนามว่าชูชก ชูชกมีภรรยาสาวสวยนามว่านางอมิตดา ซึ่งนางอมิตดาเป็นบุตรสาวคนเดียวของพราหมณ์ผัวเมียคู่หนึ่ง ที่ชูชกเคยนำเงินที่ขอทานมาได้ไปฝากเอาไว้ แต่ทว่าพราหมณ์ผัวเมียคู่นี้ได้นำเงินไปใช้จ่ายจนหมด จึงยกนางอมิตดาผู้เป็นบุตรสาวให้ไปเป็นเมียของตาชูชก นางอมิตดาเฝ้าดูแลปฏิบัติตาชูชกเป็นอย่างดีจนทำให้เหล่าบรรดาพราหมณ์ในหมู่บ้านเกิดความอิจฉาริษยาตาชูชกเป็นอย่างมาก และมักนำเรื่องราวของนางอมิตดาไปสรรเสริญเยินยออยู่สม่ำเสมอ จึงทำให้เหล่าบรรดาเมียพราหมณ์เกิดความหมั่นไส้นางอมิตดา จึงต่างพากันมาดุด่าทำร้ายนาง หลังจากวันนั้นนางอมิตดาก็ไม่กล้าออกพบหน้าผู้คนเนื่องจากความอับอาย ในตอนนั้นเองเทวดาต้องการให้พระเวสสันดรเพิ่มพูนบารมี จึงดลบันดาลให้นางรู้ถึงกิตติศัพท์ของพระเวสสันดร พี่ชูจ๋า น้องอ่ะไม่อยากจะทำอะไรอีกต่อไปแล้วจ้ะพี่ชู ก็บรรดาเมียพราหมณ์เขาต่างมาดุด่าว่าน้อง พี่รู้ไหมจ๊ะว่าเขาด่าน้องว่ายังไงอ่ะ เขาด่าน้องแบบนี้จ้ะพี่ แหม นางคนขยันนางคนผู้ดีนางไม่มีความชั่วนางไม่มัวโลกี ดูสิจ้าพี่ชูเขาด่าน้องแบบเนี้ยจนน้องอ่ะไม่กล้าออกไปไหนแล้วต่อไปแล้วจ้ะพี่ชูจ๋า น้องว่าเราอ่ะควรจะไปหาทาสมาคอยดูแลรับใช้เราทั้งสองได้แล้วนะจ๊ะพี่ชู
แล้วเราจะไปเอาเงินที่ไหนมาซื้อทาสนะจ๊ะน้องรักของพี่
โถพี่ชูจ๋าไม่ต้องเสียเงินเสียทองซื้อทาสมาหรอกจ้ะน้องได้ยินมาว่าพระเวสสันดรผู้มีจิตใจเป็นทานบารมีได้บำเพ็ญเพียรอยู่หน้าเขาวงกตพระองค์ก็มีบุตรถึงสองคนเราไปขอบุตรทั้งสองจากพระเวสสันดรดูสิจ๊ะแล้วว่าพระองค์อ่ะต้องประทานให้เราทั้งสองแน่ๆจ้ะพี่ชู นะจ๊ะพี่ชูนะ ชูชกจำใจเดินทางไปยังเขาวงกตเพราะใจเมียรักเมื่อถึงยังเขาวงกตแล้วชูชกก็พบกับพรานเจตบุตรซึ่งมีหน้าที่คอยคุ้มกันมิให้ผู้ใดล่วงล้ำเข้าไปยังเขาวงกตได้ และก็พบกับอัฏฐจุฤษีซึ่งบำเพ็ญเพียรอยู่ณเขาวงกตเช่นกัน แต่ทว่าชูชกก็ใช้กลหลอกถามทางพรานเจตบุตรและอัฏฐจุฤษีจนตนนั้นสามารถเดินทางมาถึงอาสมของพระเวสสันดรได้สำเร็จแต่ทว่าชูชกก็ฉุกคิดขึ้นมาว่า
นี่ก็มืดค่ำแล้วข่าวว่าถ้าเกิดข้าเข้าไปทูลขอบุตรทั้งสองจากพระเวสสันดรในตอนนี้พระนางมัทรีต้องอยู่ในอาสมและต้องขัดขวางการทำทานในครานี้เป็นแน่ ข่าวว่าเราให้รุ่งเช้าพระนางมัทรีเข้าป่าไปหาผลไม้ก่อนแล้วเราค่อยไปทูลขอบุตรทั้งสองจากพระเวสสันดรมันน่าจะดีกว่า
และในคืนนั้นเองพระนางมัทรีก็ฝันเห็นผู้ชายรูปร่างใหญ่กำยำผิวดำกลานถือดาบอันคมกริบมาผ่าตรงพระอุราของนางแล้วก็ควักเอาหัวใจของนางออกไป พระนางสะดุ้งตื่นขึ้นมาก็รีบเข้าไปทูลความฝันให้พระเวสสันดรนั้นได้ทำนาย ฝ่ายพระเวสสันดรเมื่อรู้ความทั้งหมดแล้วก็รู้ด้วยญาณทิพย์ว่าในรุ่งเช้าจะมีคนมาขอบุตรทั้งสองของพระองค์ไป แต่ทว่าพระองค์กลัวพระนางมัทรีจะขัดขวางการทำทานในครั้งนี้จึงปลอบประโลมนางไปว่า มัทรี พี่ว่างานที่เจ้าฝันร้ายในการนี้คงจะเป็นเพราะว่าเจ้าทำงานตรากตรำตั้งแต่เช้าตรดเย็นพี่ว่าเจ้ากลับไปพักผ่อนยังอาสมของเจ้าเถิด ว่าแล้วพระนางมัทรีก็กลับอาสมของนางไป รุ่งเช้าวันต่อมาพระนางมัทรีก็เข้าป่าไปหาผลไม้ตามปกติฝ่ายชูชกไม่เห็นดังนั้นแล้วก็เข้าไปทูลขอบุตรทั้งสองจากพระเวสสันดรในทันที
ไอ้ข้านี่ก็แก่เฒ่ามากแล้วอยากจะมีคนคอยดูแลปฏิบัติข้า ข้านั้นเดินทางมาในวันนี้ก็เพื่อที่จะมาทูลขอบุตรทั้งสองของพระองค์นี่แหละพระเจ้าข้า
โถชูชูข้านี้ยินดีจะมอบบุตรทั้งสองของข้าให้กับเจ้า ในตอนนั้นเองชาลีและกันหาได้แอบฟังพระเวสสันดรกำลังพูดคุยกับตาชูชกก็รู้ว่าตนทั้งสองจะต้องตกมาเป็นทาสของตาชูชกก็ต่างพากันหวาดกลัวจึงพากันไปแอบในสระบัว ฝ่ายตาชูชกเมื่อมองหาบุตรทั้งสองของพระเวสสันดรไม่พบก็ตอบว่าพระเวสสันดรอย่างหนัก
ฮะเนี่ยนะหรือผู้ที่มีจิตใจเป็นทานบารมีข้าว่าไอ้คำที่เขาล่ำลือกันมาช้านานเนี่ยคงจะเป็นเท็จกับคราวนี้แหละว่า
เมื่อบุตรทั้งสองของพระเวสสันดรได้ยินดังนั้นก็สงสารพระบิดาสุดจับใจ จึงยอมขึ้นจากสระบัวแล้วตรงเข้าไปกอดที่พระบาทของพระเวสสันดรพร้อมทั้งร้องไห้น้ำตานองหน้า พระเวสสันดรจึงปลอบลูกทั้งสองว่า โอ้กันหาชาลีลูกพ่อการที่เจ้าได้ไปดูแลเท้าผู้นี้ทำให้เจ้าทั้งสองได้บุญบารมีเป็นอย่างมากอีกทั้งเจ้าทั้งสองได้ไปเป็นสะพานให้พ่อไปสู่พระโพธิญาณ ฟังคำพ่อให้ดีนะลูกทั้งสองหากแม่ผู้ใดต้องการไถ่ตัวพวกเจ้าบุคคลผู้นั้นจะต้องมีทองคำทั้งหมด10แท่งมีช้างม้าวัวควายถึง10คู่มีเหล่าบรรดาไพร่ทาสบริวารสนิททั้งหมด100 คน จึงจะสามารถไถ่ตัวลูกทั้งสองได้นะลูกนะ ว่าแล้วพระเวสสันดรก็หลั่งน้ำทักษิโณทกยกบุตรทั้งสองของพระองค์ให้กับนางชูชกไป ฝ่ายชูชกเมื่อรู้ดังนั้นแล้วก็นำเถาวัลย์มามัดแขนของบุตรทั้งสองของพระเวสสันดรแล้วฉุดกระชากลากดึงออกไปอย่างไม่ปราณี และแล้วชูชกกันหาและชาลีก็ออกจากอาสมของพระเวสสันดรไป คติธรรมที่ได้จากมหาเวสสันดรชาดกในตอนนี้ สามารถนำไปประยุกต์ใช้ให้เข้ากับชีวิตประจำวันของเราได้ในเรื่องความเสียสละ กล่าวคือเมื่อคนเรามีความเสียสละประโยชน์ส่วนตนเพื่อส่วนรวมไม่ยึดติดกับอำนาจวาสนาลาภยศใดๆรู้ถึงโลกธรรมที่ว่าอย่างมียศเขาก็ยกอย่างต่ำตกเขาก็อยาก สมดังพุทธศาสนาสุภาษิตที่ว่า ทินังโหติสุนีพตังการให้ทานไม่ว่าจะมากหรือน้อยก็จัดได้ว่าเป็นการเสียสละที่ดียิ่ง The ranges waiters it is more or less because a great physical ขอบคุณครับ